วันนี้อีกหนึ่งคลิปก็แล้วกันครับ นั่นก็คือเรื่องราวของเคอร์ติสโจน โจนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ในช่วง pre-season ทำผลงานได้ดี และผม ก็เคยทำนายทายทักไว้ว่าเคอร์ติสโจนจะเป็นหนึ่งในขุมกำลังสำคัญของอาร์เนอร์สล็อตในการสู้ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ รวมถึงถ้วยต่างๆที่ลิเวอร์พูลลงทำการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นบอลถ้วยในลีกรวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือที่รู้จัก กันในหมู่มวล ชาวแฟนคลับฟุตบอลต่างประเทศของคนไทย คือถ้วยหูใหญ่นะถ้วยบิ๊กเอียร์ ใน คลิปนี้เนี่ย โจรล้วนๆโจรเต็มๆโจรแบบไม่มีคนอื่นผสมเลยครับเคอร์ติสโจนแน่นอนว่าเขาคือหนึ่งในสเกลเซอร์ของเราแล้วก็ถูกดันขึ้นมาในช่วงที่เยนคล็อปคุมทีมนะ ตอนนี้เคอร์ติสโจนดูเหมือนว่าจะตกเป็นตัวเลือกลำดับ 2 ลำดับ 3 เป็นรองจากนักเตะอย่างไลอันกาเฟนแบกเป็นรองจากนักเตะ อย่างวาตารุเอนโดพ่อหนุ่มเลือดซามูไรที่ตอนนี้ก็ทำโหว่าจะไม่พูดถึงคนอื่น ก็แวบมาจนได้ เอาเป็นว่าเขาเป็นตัวเลือกลำดับล่างๆนะในยุคของอาร์เนอร์สล็อต ในช่วงที่ผ่านมาแทบจะไม่ได้ลง ในเกมอย่างเป็นทางการให้กับลิเวอร์พูลเลยครับในฤดูกาลนี้ นับวินาทีนับนาทีนับชั่วโมงได้เลยครับ จะนับเป็นเกมนี้ก็ โห ไม่กี่เกมเลยทีเดียวครับ ส่วนใหญ่จะออกสตาร์ทเป็นตัวสำรอง นะเนื่องด้วย แผนของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องการที่จะบิวอัพเกมตั้งแต่ แดน กลางขึ้นไปสร้างสรรค์เกมส่งต่อบอลจากกาเฟนแบกจากแม็กอลิสเตอร์ให้โซบอสไลถ่ายเทออกด้านข้าง รวมไปถึงการเปิดป้อนบอลให้แดนหน้าเนี่ยเข้าทำ แต่ด้วยความที่เคอร์ติสโจนเป็นหนึ่งในคนที่ชอบเลี้ยงบอลชอบครอบครองบอลพอได้บอลมาก็จะคืนหลัง พอได้บอลมาก็จะออกข้าง ลูกที่เขาตัดบอลได้แล้วจะแทงบอลจะ ชิ่งให้กับเพื่อนนี่แทบจะไม่เห็นจากเคอร์ติสโจนเลยครับ คือมันเป็นอย่างนี้ครับ ผมกำลังจะหมายความว่า มันไม่ตอบโจทย์ในการ ทำงานของอาร์เนอร์สล็อตมันไม่ตอบโจทย์ในแผนการทำทีมของอาร์เนอร์สล็อต ว่ากันว่าอาร์เนอร์สล็อตนะครับชื่นชอบ กาเฟนแบกเป็นพิเศษ เพราะว่าเวลาที่เขาตัดบอลได้นี่เขาจะกล้าเล่น เขาจะกล้าเลี้ยงในที่นี้คือ เคอร์ติสโจนก็เลี้ยงแต่การเลี้ยงของกราเฟนแบกนี่เขากล้าแทงทะลุช่อง เขากล้าตัดหลัง เขากล้าโยนบอลข้ามลายกองหลัง นะบางทีก็เลี้ยงบอลขึ้นไปยิงเองได้ ซึ่งมันแตกต่างไปจากเคอร์ติสโจนคือเคอร์ติสโจนเนี่ยแน่นอนว่าเขาชอบเลี้ยง แน่นอนว่าเขาชอบพาบอลขึ้นหน้า แต่การพาบอลขึ้นหน้าของเขาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะไม่มีประสิทธิภาพ พอจะเลี้ยงหลบ1คน คนที่2เนี่ยโดนตัดแล้ว คนที่3เนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเลย เลี้ยงหลบได้เต็มที่เลยคน2คนนะพอครอบครองบอลได้บางทีเกมกำลังจะ transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุก ส่งบอลคืนหลังซะงั้น ส่งบอลให้ฟานไดซะงั้น ออกซ้ายให้โรเบิร์ตสันซะงั้น คือ vision ในการเล่นฟุตบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ ในการสร้างสรรค์เกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยกว่าผู้เล่นคนอื่นๆในตำแหน่งกองกลาง ในตำแหน่งที่เคอร์ติสโจนเล่น ถ้าเกิดจะขยับโจน <coughs> ขออภัยครับ ถ้าเกิดจะขยับโจนขึ้นไปเล่นในตำแหน่งเบอร์ 10นะ มันก็ไม่เหมาะอีก มันก็มีคนอื่นที่ดีกว่า มีโซบอสไลมีเอเลียตถึงแม้ว่าจะเจ็บไป รวมถึงดาวรุ่ง ก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะ ดีกว่าเคอร์ติสโจนด้วยซ้ำอย่างเทรนิโยนี่นั่นเองครับ คือหวังว่า เคอร์ติสโจนเนี่ย จะ ใช้คำไหนดีล่ะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยโจนก็ยัง happy กับสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ สิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่ บทบาทหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ เป็นมือสาม ถ้าใช้คำอย่างผู้รักษาประตูนะ เป็นมือสามเป็นตัวเลือกลำดับที่3แต่เขาก็มีความสุขดี เขาไม่มีความคิดที่จะย้ายทีมเลย นั่นก็หมายความว่าพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองกับลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตนะ happy ดีในการที่จะลงเล่นในเกมบอลถ้วย happy ดีในการที่จะลงเล่นในเกมอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนาม แต่เคอร์ติสโจนก็ไม่ได้ออกมาบ่น แต่เคอร์ติสโจนก็ไม่ได้ออกมาเป่าประกาศร้องแรกแห่กระเจิงว่า ไม่พอใจนะ ก็ถือเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องๆต่อไปอีกอย่างหนึ่ง นะ ส่วนเยาวชนคนไทยหรือนักเตะคนใดก็ตามก็สามารถเอามาเป็นตัวอย่างได้นะเคอร์ติสโจนเนี่ยรวมถึงวาตารุเอนโดก็เป็น คนที่ก้มหน้าก้มตาเล่นก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ของตัวเอง นะไม่บ่นไม่อะไรเลยพร้อมพิสูจน์พร้อม แย่งตำแหน่งว่าอย่างนี้แล้วกันครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยคงจะรู้เหตุผลนะครับว่าทำไมเคอร์ติสโจน ถึงไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามทำไมเคอร์ติสโจนถึงเป็นตัวเลือกลำดับรองลำดับล่างๆ แล้วอยากรู้เหตุผลว่าใครเป็นยังไงในทีมลิเวอร์พูลนี่เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ คลิปต่อไป เซอร์ไพรส์แน่นอนครับ เพราะว่ามีข่าวของการซื้อขายนักเตะ ความเชื่อมโยงนักเตะที่ลิเวอร์พูลมีข่าวว่าจะไปฉกตัว มา เดี๋ยวว่ากันครับ